อย่างที่บอกคือรู้สึกดีใจมากๆผมถามลูกชายผมว่าเขาชอบไหมเขาบอกเขาชอบถ้าชอบเอาเลยลูกคือคือทำให้เต็มที่แล้วสิ่งสำคัญถ้าหนูตัดสินใจจะทำอะไรแล้วต้องทำให้ดีที่สุดแล้วเราจะไม่รู้สึกเสียใจเลย นี่ก็ลูกสมชายอ่ะมันก็ต้องชื่อสมใจสุขใจใช่ไหมมันก็สุขสมใจพ่อแม่แล้ววันนี้เนี่ยเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆ
เราได้มาเล่นละครเวทีแล้ว
ครับก็อย่างที่บอกคือรู้สึกดีใจมากๆแล้วก็อยากจะบอกว่าสามสิบสามปีพี่บอยก็คนเป็นคน casting ผม audition ผมไปเล่นนางฟ้าสีรุ้งสามสิบสามปีต่อมาก็นี่คือละครเรื่องแรกของลูกผมคือคือมันเป็นความสุขที่ที่บอกเลยว่าผมรักอะในวงการบันเทิงรักใน หนังในละครในเรื่องของการร้องเพลงและทุกสิ่งทุกอย่างที่มันอยู่ในวงการบันเทิงไทยนะครับวันนี้ ผมถามลูกชายผมว่าเขาชอบไหมเขาบอกเขาชอบถ้าชอบเอาเลยลูกคือคือทำให้เต็มที่เวลาเราทำเต็มที่เราตั้งใจเราจะไม่รู้สึกเสียใจเลยเลยแล้วเขาก็จะถามผมว่าหนูจะต้องทำไงถ้าหนูก้าวมาในวงการอย่างแรกที่หนูควรจะทำคือหนูจะต้องเป็นคนนิสัยดีก่อน ถ้าหนูนิสัยดีมีความรับผิดชอบ ทุกอย่างเนี่ยมันจะตามหนูมาเองมันจะค่อยๆมาเองเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญคือถ้าจะทำอะไรต้องทำให้ดีที่สุดแล้วแล้ววันนี้ผมเห็นเขาซ้อมผมเห็นเขาตั้งใจแล้วผมรู้สึกภูมิใจอะวันหนึ่งลูกอยากเป็นเหมือนเราหรือหรืออยากอยู่ในสิ่งที่เราเรารัก แล้วเราทำเนี่ยผมผมรู้สึกแบบมีความสุขมากๆจริงๆครับก็ก็จริงๆแล้วอย่างอย่างลูกสองคนอย่างสมใจสุขใจก็คือสุขสมใจ
เรียกว่าส่งต่อให้ลูกเลย
เราเราถึงตั้งชื่อเขาอย่างนี้ก็ลูกสมชายอ่ะมันก็ต้องชื่อสมใจสุขใจใช่ไหมมันก็สุขสมใจพ่อแม่แล้ววันนี้เนี่ยเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วแล้วผมอยากให้เขารู้ว่าการเรียนหนังสือการเป็นนักกีฬาบาสโรงเรียนการทำงานพาร์ทไทม์หนูต้องแบ่งเวลาแล้วหนูต้องทำให้ได้แล้วสิ่งสำคัญถ้าหนูตัดสินใจจะทำอะไรแล้วต้องทำให้ดีที่สุดแล้วเราจะไม่รู้สึกเสียใจเลย
เป็นไงบ้างครับหนูมาเล่นละครเวทีอ่ะ
ว่าไงแจ็ค
รู้สึกตื่นเต้นครับ
<laughs>
แค่ไหนมันมันมันสนุกแค่ไหนได้มาเจอเพื่อน
มันสนุกมากเลยครับ
วันแรกที่เรามาได้มาได้ถ่ายแบบถ่ายโปสเตอร์หรือถ่ายอะไรใด
อย่าเออ คือตอนมายังไม่ได้ถ่ายโปสเตอร์ครับ
ๆอ่า
เราเราเพิ่ง
มาออดิชั่นก่อน
มาออดิชั่นก่อนครับ แล้วก็แบบได้เอ่อแนะนำตัวรู้จักกันกับเพื่อนๆครับ แล้วเสร็จแล้วเราก็สนิทกันครับ
ครับ แล้วพอออดิชั่นเสร็จเขาก็ เริ่มเริ่มต้องมาฝึกซ้อมแล้ว
ซ้อมครับ
ทั้งร้องทั้งเต้นทั้งเข้าบท read through แล้วแล้วผมเห็นเขาอะผมพูดเลยว่า เขามีความสุข ป้าป้าอย่าป้าอย่าไปเร็วๆป้าอย่าอย่าไปสายบอกเออเออรู้แล้วรู้แล้วเดี๋ยวรีบไปรับคือเขาอยากจะเจอเพื่อนเขาอยากจะจะทำงานในสิ่งที่เขารับผิดชอบแล้วเขารัก แล้ว ผมว่าถูกถูกจุดอะพ่อเป็นเต๋าหัวโจกลูกก็เป็นแจ็คไงหัวหน้าแก๊งแฟนฉัน
คุณพ่อสอนอะไรเราบ้างในความเป็นเล่นเป็นแจ็คแฟนฉันเข้าทางพ่อเขาเลยนะ
แค่สอนว่าแบบอย่าเวลาจำบทนะครับ อย่าแบบ อย่า improvise ก็คืออย่าแบบอย่าพูดไปแบบเหมือนที่เราพูดต้องตามบทก่อนครับ แต่ถ้าเราไม่ได้จริง ๆ ก็ค่อย improvise เราครับ
ครับเพราะว่าเขาถามว่าเนี่ยอย่างบทเนี่ยหนูต้องพูดตรงไหมป้าต้องพูดให้ตรง คือค่อนข้างจะต้องร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่าตรงไหนเนี่ยถ้ามันมีมันมี trick หรือมันมีอะไรอะ เพิ่มเติมได้ แต่ทุกอย่างมันต้องอยู่ในบท บทเหมือนครูผมทุกครั้งที่เขาเขากลับมาไปหาบทอยู่ไหนลูกบทเหมือนครู ถ้าหนูลืมบทก็แสดงว่าหนูเนี่ยไม่ไม่ให้ความสำคัญกับครู เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาบทกลับมาบ้านทุกครั้งลูก
ใช่ว่าพี่เต๋าก็คืออยากให้ลูกรับงานบันเทิง
คือคืออย่างนี้ฮะ คือตอนนี้มันพาร์ทไทม์เขาเขาซ้อมประมาณ หนึ่ง เดือน แล้วก็หลังเลิกเรียน อาจจะมีลาบ้างนิดหน่อยนะครับ แล้วก็แสดงเนี่ยสิบหก รอบ ซึ่งเพิ่งสมผมสามารถจิ้มคิวได้ แล้วมันก็จะไปตกที่เสาร์อาทิตย์วันธรรมดาบ้างนิดหน่อย อย่างเงี้ยผมถือว่ามันเป็นประสบการณ์ที่บอกให้เขามาเนี่ยคือ คือหนูไม่ต้องคิดอะไรมากลูก เดินเข้ามาในวงการทำตัวให้ดี รับผิดชอบนะครับ มีระเบียบเรียบร้อยอยู่กับคนหมู่มากให้ได้ แล้วต้องมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่สิ่งสำคัญคือ หนูเดินมาแบบหนูมาประสบการณ์อ่ะไม่ต้องคิดเยอะลูกส่วนทุกอย่างเดี๋ยวมันมาเอง
ก็คือเรียกว่าเป็นการผันตัวมาเป็นผู้จัดการดาราคนหนึ่ง
โอ้ยผมเจ้ากี้เจ้าการฮะผมยุ่งทุกอย่าง เดี๋ยวอีกหน่อยมีแฟนก็ต้องคัดแฟนให้อีก ตามทรงเอ้ยนั่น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 
ตอนนี้มีแฟนหรือยัง
ไม่มีครับ
เออยังไม่มียังไม่มี
ทำงานก่อนเนาะ
มีคุยกับใครไหม
เออ
นิดหน่อย
มีคุยกับเพื่อนค่ะ
อ่า
ได้ข่าวว่าโปรโมทเพลงพ่อให้เพื่อนๆฟังตลอดเลยตอนมา
ครับ
อ่าบอกกับเพื่อนๆยังไงบ้าง
ก็ร้องครับ
ลองยังไงลองให้ฟังหน่อย
อะไรเหรอ คืออย่างนี้ผมผมบอกเขาว่าเนี่ยแจ็คเอ่อเล่นบทแจ็คแฟนฉันเนี่ยเรื่องแฟนฉันเนี่ยครบรอบ ยี่สิบ ปี แต่ป๊าป๊าเนี่ยปีหน้าเนี่ยโลกทั้งใบครบรอบ ยี่สิบเก้า ปี นะครับแล้วพอ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะครบรอบ สามสิบ ปีแล้ว มันก็จะเรียงเรียงตามหนังมาแล้วก็บอกว่าเนี่ยวันหนึ่งเนี่ย ถ้าหนูร้องแบบโลกทั้งใบได้เนี่ย มันก็จะเป็นความรู้สึกว่าเออมันเป็นการถ่ายทอดนะครับทางอารมณ์นะครับจากพ่อสู่ลูกลูกสู่เนี้ยเขาก็มาร้องให้เพื่อนๆฟังแต่ร้องให้ฟังสิ ต่างคน
ต่างพูดไม่ออกได้แต่มองตาเท่านั้น รักที่ให้กันเหมือนโดนกันขวาง
ทางไป
อย่าเลยอย่ารู้ว่าฉันขาดเธอจะเป็นอย่างไร
ให้รู้ไว้ว่าโลกทั้งใบให้ใครให้ใคร
จะให้เธอคนเดียว
แล้วลิขสิทธิ์จะจ่ายใครเนี่ย ร้องซะเต็มกราฟเลยอะ ร้องได้พ่อลูก
พี่เต๋าภูมิใจกับลูกคนนี้
คือผมภูมิใจเขาทุกเวลาทุกโอกาสที่เขาที่เขาออกไปแสดงความสามารถส่วนตัวเขาเพราะว่าจริงๆนอกจากเรียนหนังสือแล้วเขาเป็นคนเรียนหนังสือได้ได้ดีได้ดีเลยนะครับอันอันเนี้ยชม นะครับแล้วก็เขาเป็นนักกีฬาโรงเรียนคือคือผมก็ไม่ได้บอกว่าเขาต้องเล่นฟุตบอลเหมือนผมเขาก็เล่นบาสเกตบอลซึ่งเป็นตัวโรงเรียนแล้วเนี้ยเขาต้องแบ่งตัวเองอะ มามาเล่นละครด้วยเหมือนผมตอนเด็กๆเลยเรียนหนังสือเป็นนักฟุตบอลเล่นละครมันมันเหมือนกันแล้ววันนี้เขาทำได้ดีแล้วเราก็ส่งเสริม สมัยก่อนผมนั่งรถเมล์เนี่ยไปถ่ายนางฟ้าสีรุ้งที่รัดฟิล์มผมก็นั่งรถเมล์เองวันนี้เขาโชคดีกับผมเยอะมีมีพ่อมามีแม่มามีป้ามามีพี่สาวมาให้กำลังใจนะครับมีอาหารมาให้สมัยก่อนผมก็ลุยลุยลุยจนวันนี้มันถึงแบบ เรามองย้อนกลับไปถึงตัวเองอ่ะเฮ้ยเรามีความสุขมากให้เขาพูดบ้าง
เราภูมิใจกับพ่อเราไหม
ภูมิใจครับ
เออพ่อมาส่งเราทุกวันมาดูเราทุกวันในวันซ้อมไหม
ก็มีบางวันมามีบางวันไม่มาครับ
แล้ววันที่พ่อไม่พ่อไม่มาคือเรามา
โอ้ยสบาย
มากับแม่ครับ
เดินเดินเข้าไปคนเดียวก็ทำได้เพื่อนเยอะใช่ไหมแจ๊บ
ครับ
<laughs>